วันนี้เป็นวันที่สิบเก้า มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเมื่อวาน เป็นวันสวดมนต์เย็นวันนี้เป็นวัน มรณภาพหลวงปู่ล่านะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ วันนี้ปู่เจ้าก้อก็คงจะแขกคนก็คงจะเต็มในตอนเช้า คงจะมาก แต่หลวงพ่อปีนี้หลวงพ่อไม่ได้ไป เพราะหลวงพ่อไม่สุขภาพไม่ค่อยดี มันปวดหลัง ปวดเอวปวดหลังอะ แต่ลักษณะเส้นเส้นแพลงเส้นพลิก คงจะไม่ใช่กระดูก คงจะไม่ใช่ไตฮะหมอตี หมอตีอย่างหลวงพ่อ ดู ดูตัวเองฮะ แต่คิดว่าไม่ถ้าไปก็คงจะ ไม่เหมาะ พอไปแล้วก็คงจะปีนเขาขึ้นไปอีก จะเป็นภาระ สำหรับพระลูกหลานศรัทธาญาติโยม ถ้าไปป่วย ตรงนั้นอีกก็คงจะเป็นไม่เป็นผลดีเพราะมันห่างไกลจากบ้านตัวเอง เดี๋ยวลูกหลานบางคนเขาจะคิดคิดโอ้ หลวงพ่ออินเอ้ยสุขภาพตัวเองไม่ดีขนาดนี้ก็ยังมาอยู่หนอนะ เดี๋ยวลูกหลานบางคนเขาจะสลดสังเวชใจอีก หลวงพ่อก็เลยไม่อยากจะไป ก็ว่าตัวเองไม่พร้อม เพราะไม่อยากจะเข้าไป จะถ้าเจ็บป่วยเจ็บป่วยในวัดตัวเองดีกว่า ที่จะไปใจไปเจ็บป่วยในที่สาธารณะเช่นนั้นนะ แต่ถึงยังไงเราเคารพไหมในองค์หลวงปู่เราเคารพสุดอกสุดใจ สุดหัวใจในการเคารพแต่ถึงยังไงได้เหมือนกับเคารพพระพุทธเจ้าอย่างนั้นแหละ เราเคารพพระพุทธเจ้าไม่ใช่เคารพสุดอกสุดใจ แต่เราทำไมยังไป ไปกราบ ตรงที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ที่เมืองกุสินารา ทำไมไม่ไปกราบอยู่ที่นั่น พระพุทธเจ้าท่านตรัสไปว่าถึงจะอยู่ไกลแต่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เป็นการปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า ถ้าว่าอยู่ใกล้ กอดจีวรกอดแข้งกอดขา กอดพระบาทพระพุทธเจ้าอยู่ก็เถอะแต่จิตใจ เป็นอธรรมจิตใจไม่เป็นกุศลจิตเป็นอธรรมคิดไปในทางที่ชั่ว ทำในทางที่ชั่วพูดไปในทางที่ชั่ว ถึงจะอยู่ใกล้ขนาดขนาดนั้น แต่ก็อยู่ห่างไกลคนละ มุมโลกกันเพราะอะไรเพราะว่าการเคารพนับถือการไม่เชื่อถือมันห่างไกล นี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ ถึงเราจะอยู่ไกล เมืองอินเดียแต่เรานอบน้อมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อยู่เหมือนกับพวกเราอยู่ใกล้ นี่ก็หลวงปู่ล่าของเราก็ลักษณะเช่นนั้นเหมือนกัน ถ้าเราอยู่ไกลแต่เราไม่ได้ไปปีนี้แต่ใจของเราก็ยังคิดรำลึกถึงอย่างปฏิบัติบูชา อย่างน้อมรำลึกถึง ปฏิบัติบูชาต่อองค์ท่าน ที่โอวาทของท่านได้แนะนำสั่งสอน พวกเราอย่างไร เราก็ได้นำพระธรรมคำสอนขององค์หลวงปู่ล่ามานำมาประพฤติปฏิบัติ ถึงจะอยู่ไกลก็เหมือนกับอยู่ใกล้องค์ท่านนะเพราะอยู่ในโอวาทของท่าน แต่ถ้าว่าพวกเราไม่อยู่ในโอวาทของท่าน ถึงจะอยู่ใกล้ ก็เหมือนกับอยู่ไกล เป็นปฏิปักษ์ต่อโอวาทของท่านอีกต่างหากนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ที่หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้น ในเมื่อมีโอกาส มีโอกาสเราก็เข้าไปกราบคารวะท่าน แต่เมื่อเราไม่สบาย ไม่พร้อมที่จะไปได้ เราก็ยกมือไหว้อยู่ห่างๆไกลๆ แต่ถึงยังไงการปฏิบัติบูชานั้นให้สม่ำเสมอ แต่เมื่อมีโอกาสเราก็เข้าไป เป็นถวายเป็นอาอามิชบูชานะ อามิชบูชาคือคือเข้าไปกราบไปไหว้ ไปถวาย สิ่งสักการะดอกไม้ธูปเทียน เรียกว่าไปทำบุญอันนี้เราว่าอามิสบูชา แต่ถ้าปฏิบัติบูชาถึงพวกเราจะอยู่ห่างไกล แต่เราประกอบคุณงามความดี ใส่จิตใส่ใจของพวกเรา สร้างบุญสร้างกุศลใส่จิตใส่ใจของพวกเรา เราไม่ทำความชั่วเราไม่คิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว อยู่ในโอวาทของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันนี้เรียกว่า ปฏิบัติบูชา แต่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านว่า ปฏิบัติบูชาเลิศกว่าอามิสบูชา สมัยพระพุทธเจ้าทรงประชวร อาพาธ พระสงฆ์ทั้งหลายก็ลัดสัมลัดสายกัน บางคนก็เข้าไป เพื่อให้อยู่ในพระเนตรพระกันของพระพุทธเจ้าพระเนตรคือสายตาสายอยู่ในหูในสายตาของพระพุทธเจ้า ให้พระพุทธเจ้ามองเห็นอยู่ตลอด เพราะพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานแล้ว แต่บางองค์พอได้ยินว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานมองตนเองเอ๊ะ เราเนี่ยยังไม่ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลยังเป็นปุถุชนอยู่เลย เราควรจะเร่งภาวนาเพื่อจะให้สำเร็จมรรคผล ในช่วงที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่เนี่ย มีอะไรเราจะได้เข้าไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า จะให้พระพุทธเจ้าปรินิพพานเสียก่อนเราจะมาภาวนา ถ้ามีความข้องใจเราจะไปถามใคร ถามใครก็ไม่เหมือนถามพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าต้นศาสนาต้นศาสนา ต้นทุกอย่าง เรามอบความไว้วางใจ พระองค์นี้ก็เนี่ย หลบไปหาภาวนา นั่งภาวนา อย่างอุดกุกกริดเลยว่างั้นอ่ะ เพื่อจะให้พ้นทุกข์ ตัดกิเลสก่อนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน พวกสงฆ์สงฆ์ทั้งหลายกลุ่มหนึ่งกันเข้าไปมาลุมมาตุ้มเพื่อจะให้อยู่ใน สายตา พระ พระเนตรพระกันของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติพระพุทธเจ้า คนละไม้คนละมือแยกงาน กันโดนดูแลปฏิบัติพระพุทธเจ้าเดินตามพระพุทธเจ้าแห่แหนพระพุทธเจ้าเพื่อท่านได้ใช้อะไร พวกเรา เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธองค์ควรจะแสดงความมอบกายถวายตัวเพื่อให้ท่านได้รับใช้ท่าน อยู่ใกล้ชิดท่านเพื่อจะได้ดูแลพระองค์ท่าน อันนี้ก็คือกลุ่มหนึ่ง แต่กลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่อยู่ใกล้เนี่ยนะ ไปเห็นไปเห็นองค์องค์นั้นน่ะองค์ไม่มาใกล้ ก็ดูถูกองค์นั้นทำไมพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานอยู่แล้วก็ประกาศให้ทราบอยู่ในอีกสามเดือน ท่านไปหาหลบหาหลีกอยู่ได้ยังไง ทำไมท่านไม่มาช่วยหมู่ช่วยเพื่อน ท่านทำได้ยังไง แต่ในของพระสงฆ์ทั้งหลายกับหลายปากหลายเสียงก็คงจะเป็นพระที่องค์ที่สำคัญพอสมควรนั่นแหละ ถ้าองค์กวเลกวราชอยู่ปลายแถวก็คงจะไม่เป็นไรนะ คงจะอยู่แถวแนวหน้าพอสมควร แต่ในพระสงฆ์ก็พูดกัน พูดกันไปกราบทูลพระพุทธเจ้าวันนี้ <coughs> มีพระองค์หนึ่ง หลบหลบหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงไม่มาใกล้หมู่พวกเพื่อนเลย ทั้งที่ก็ทราบอยู่แล้วพระพุทธองค์จะปรินิพพาน พระองค์ว่าอ้าวอยู่ที่ไหนเรียกมาเนี่ยปัญหาเหตุเนี่ย <coughs> หาเหตุที่จะถาม ถ้างั้นมันก็อยู่มันก็อยู่มันอยู่ อยู่ในความข้องใจของพระตลอดนะ พระองค์ก็ถามอ้าวทำไม เธอว่าได้ยินว่าพระสงฆ์ทั้งหลายว่าเธอหลบหลบหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยง ทั้งที่ทราบว่าเราจะปรินิพพานอีกสามเดือนข้างหน้า เธอไปหลบอยู่ที่ไหนเธอทำอะไร ทำไมไม่มาดู คือพระสงฆ์เขาฟ้องพระพุทธเจ้าก็ตาม พูดตามที่เขาฟ้อง พระองค์นั้นก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้าข้าพระองค์ ทราบว่าพระพุทธองค์จะปรินิพพานอีกสามเดือน ที่พระองค์ได้ประกาศไปแล้วนั้น ข้าพระองค์ยังเป็นปุถุชนอยู่ยังมีกิเลสอยู่ ข้าพระองค์จึงพยายาม เร่งความภาคเพียรเพื่อจะบูชา เป็นปฏิบัติบูชาต่อพระพุทธเจ้า ขอให้ได้ อย่างน้อยก็ให้พ้นทุกข์ก่อนที่ก่อนที่พระพุทธองค์จะปรินิพพาน หรือข้าพระองค์มีความข้องใจข้าพระองค์จะได้เข้ามากราบทูลถามพระพุทธเจ้า ในเมื่อพระพุทธองค์ทรงยังทรงพระชนอยู่พระเจ้าข้าข้าพระข้าพระองค์ไม่ได้หลบหลีกหลีกเลี่ยงไปที่ไหนข้าพระองค์เร่งความเพียรพระเจ้าข้าเพื่อจะให้พ้นทุกข์ พระพุทธองค์ทั้งที่ท่านจะตำหนินะท่านพระสาธุสาธุเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยอ่ะ นี่แหละ พระสงฆ์ทั้งหลายควรจะองค์องค์นี้แหละเป็นตัวอย่าง นี่แหละองค์นี้ท่านปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชาเลิศกว่าอามิสบูชานะพระองค์ทั้งที่พระสงฆ์เหล่านั้น ไปฟ้องพระพุทธเจ้าให้พระพุทธเจ้าตำหนิพระพุทธเจ้ากลับยกย่องฮะ นี่แหละอันนี้ก็คือปฏิบัติบูชาเนี่ยเลิศกว่าอามิสบูชานะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ที่หลวงพ่อพูดตัวอย่างให้ฟังเนี่ยนะนี่แหละ ให้พวกเราอยู่ห่างไกลครูบาอาจารย์ ก็ให้ปฏิบัติตนให้เป็นคนดี เป็นคิดดีทำดีพูดดีก็เหมือนอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ ใกล้พ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ถ้าว่าพวกเราคิดไม่ดี ทำไม่ดีพูดไม่ดีถึงจะอยู่ใกล้ก็เถอะ ขวางหูขวางตาท่านอย่างนั้นแหละ ถ้าพอท่านเห็นก็หลบซะเหมือนผีปอบกลัวหมอธรรม หมอธรรมหมอธรรมคือหมอไล่ผีใช่ไหม หลวงตาหรือว่าครูบาอาจารย์เหมือนหมอเป็นหมอไล่ผีตัวเองเหมือนกับผีปอบ พอเขาไปกันหลบปั๊บหลบหน้า อันนั้นแปลว่าตัวเอง ไม่ไว้ใจไม่เชื่อมั่น ในการกระทำของตนเองแปลว่ายังมีจิตใจของเรายังมีที่ลับยังมีที่แจ้งอยู่ กลัวกลัวท่าน กลัวท่านจะดุด่าว่ากล่าวให้กับเรา อันนั้นไม่น่าจะถูกนะ เพราะเราเข้ามาศึกษาเข้าไปครูบาอาจารย์มีอะไร แต่จะไปทะเลทะล่าไม่กลัวท่านไม่ถูก แต่ถึงยังไงก็ต้องให้ความเคารพว่ามีอะไร มีความจำเป็นก็เข้าไปกราบลูกเรียนกราบ ถามท่านได้ เพราะเราเราเป็นความข้องใจเพราะเราเข้ามาศึกษา นี่แหละในเมื่อครูบาอาจารย์ได้นำสั่งสอนบอกกล่าวแล้วเรานำไปประพฤติปฏิบัติเลย เพราะเราเข้ามาศึกษากับท่าน อย่าง ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อก็แนะนำบอกกล่าว ให้กับพวกเราท่านทั้งหลายทำจิตใจให้สงบนะภาวนานะลูกหลานนะพระเณรนะ อย่าไปคุยกัน อย่าไปคุกคลีกัน ต่างองค์ต่างอยู่ต่างองค์ต่างมองใจตัวเอง เพราะเราเข้ามาเสียสละเสียสละทั้งชีวิตเลย ปองผมอีกต่างหากทั้งที่ชาวบ้านเขาก็ เออเอาผมไว้ผมยาวตกแต่งผมตกแต่งผมให้สวยงาม ตกแต่งร่างกายให้สวยงาม ผ้าก็ลากสีไม่รู้กับกางเกงตัวไหนตัวตัวไหนให้สวยงาม แต่เราก็มาบวชผมก็ปงทิ้ง ผ้าก็ใช้ผ้าสีเดียวอีกสีกลักย้อมแก่นขนุนอีก ไม่ได้ ดูไม่ได้ส่งเสริมใน ผ้านุ่งห่ม เพียงแต่ว่าให้ใช้ได้ให้สะอาด ดูแลให้ความสะอาด ไม่ให้ไม่มีกลิ่น ให้สะอาดเท่านั้นแหละ ถึงจะขาดก็ขาดสะอาด ถึงจะดีก็ดีด้วยความสะอาดของผ้าจากนั้นร่างกายของเราก็สะอาด ทำความสะอาด ในร่างกายบ้าง ไม่ให้มีมีสิ่งสกปรกเพราะเรามาอยู่กับหมู่กับเพื่อนกับศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็คือการเป็นอยู่ของพวกเราแต่ส่วนด้านจิตใจนั่นนะเราควรจะคิดนะเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญทางด้านจิตใจมากกว่า ทางการเป็นอยู่ เราเข้ามาเขาเสียสละอย่างที่ว่าทานอาหารกับทานอาหารมื้อเดียว เออใช้ใช้บริขารแปด กำจำกัดอีกต่างหาก เพชรนิลจินดาว สายสร้อยสายแหวนนะนาฬิกานาฬิกาแขวนข้อมือเราก็ไม่ได้ทำเหมือนกับโลกเขาต้องการ รองเท้า เออหนังเออ ของเราก็ไม่ได้ใช้เราก็ลองใช้รองเท้าแตะ หนังกับหนังแตะ เออ หูคีบเท่านั้นอ่ะ เออจึงใช้รองเท้าสวมก็ไม่ได้วินัยห้ามไม่หมด อันนี้สรุปแล้วก็คือการเป็นอยู่ของพวกเราอยู่ในกรอบ หลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าท่านเน้นหนักอะไร ท่านเน้นหนักให้เรื่องภาวนาพอเราตถาคตไปอยู่ ไปภาวนาเสียสละออกจากเวียงวัง ไปอยู่ในป่าทั้งหกปีแล้วก็ไปภาวนา วันเดือนหกเพ็ญที่เราตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่โคลนต้นโพ เราทำอย่างไร กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออกเข้าเข้าออกนั้น จนพระทัยใจของเรารวมสงบเป็นหนึ่งเกิดญาณทัศนะเกิดฌานขึ้นมา นี่แหละอันนี้ก็คือบทเรียนหรือว่า เป็นเรื่องของเราที่เราจะต้องศึกษาแหละท่านนี่ นี่พระพุทธเจ้าท่านสอนจุดนี้ท่านไม่ได้สอนอย่างอื่น ท่านไม่ได้สอนให้ใส่ข้าวต้มใส่ขนมใส่เรื่องแต่งกาย ใส่ เคลื่อน เรื่อง คุกคลีกัน เรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องอะไรต่อมีอะไรพระองค์ไม่ได้สอนท่านสอนที่จุดนี้ เพราะนั้นเมื่อเรารู้ว่าจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้ามีจุดนี้เท่านั้น เออเราก็เวลาเรานั่งภาวนาอยู่ตามลำพัง เรานั่งภาวนาตามลำพัง ขาขวา ทับขาซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วปนมมือขึ้นระหว่างตั้งจิตอธิษฐานเลยข้าพเจ้าจะทำจิตให้สงบ ข้าพเจ้าจะอยู่ในอารมณ์ ที่กำหนดลมหายใจเข้าออกจะไม่ให้มันเผลอ เพราะเราทำมาเผลอมามากต่อมากแล้ว เรามันได้อะไรถ้ามันเผลอไปนะก็คือความเสียหายของข้าพเจ้า ในเมื่อข้าพเจ้าเข้ามาบวชมาเสียสละถึงขนาดนี้แล้ว การเป็นอยู่ทุกอย่าง ก็เหนือจากฆราวาส ทางฆราวาสเขาชอบอย่างไรเราก็ตัดทิ้งทั้งหมด เรามาเป็นนักพรตนักบวชถึงขนาดนี้เรายังมาปล่อยจิตปล่อยใจ คิดแบบฆราวาสคิด คิดแบบชาวบ้านคิดมันไม่น่าจะถูกนะ เพราะว่าการกระทำของเรา การเป็นอยู่ของเราเราก็ต่างจากฆราวาสใจของเราก็น่าจะให้ต่างจากฆราวาสเอาเถอะ ข้าพเจ้าปล่อยจิตปล่อยใจไปออกไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละคือความล่มจมของข้าพเจ้าความจิบหายของข้าพเจ้าการขาดทุน การขาดทุนของข้าพเจ้า ถ้ามีสติอยู่กับตัวเองเมื่อไหร่เมื่อนั้นล่ะ ข้าพเจ้าได้กำไรตามหลักธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้มีสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก มีสติอยู่กับตัวเองเท่านั้น ถ้าว่าเผลอเมื่อไหร่แปลว่าเราขาดทุน เราไม่ได้อยู่ในโอวาท เราไม่ได้อยู่ตามแนวแถว ของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำบอกกล่าวท่านอยากจะให้เป็นอย่างนั้น แต่เราขาดทุนจะแล้ว นี่แหละแต่ละวันให้พวกเราคิดดูว่าวันนี้เราขาดทุนมากไหม ตลอดตั้งแต่เราตื่นมาตั้งแต่ตีสามตีสี่เนี่ย ตลอดถึงกลับมานอนอีกวันนี้เราขาดทุนมากไหม เราปล่อยจิตปล่อยใจไปที่ไหนบ้าง เราคิดเรื่องอะไรบ้างวันนี้ แต่ว่าคำว่ามันออกปล่อยจิตปล่อยใจไม่จิตใจไม่อยู่กับตัวเองนั่นแหละคือขาดทุนทางนั้น เออพวกเราจะไปหาที่ไหนการขาดทุนกำไร คือการปล่อยใจออกไปข้างนอกนั่นแหละคือขาดทุนนะ ถ้าว่าจิตใจของเราอยู่ในความสงบอยู่กับกรรมฐาน กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละคือกำไร เพราะฉะนั้นให้ขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ พวกเรา ควรจะหากำไรให้กับตนเอง ให้อยู่ที่ให้อยู่กับกับพุทโธดูสิ เออเราจะได้กำไรแล้วเราจะภาคภูมิใจไป นานเท่านานทีเดียวเลยอันนี้แหละคือปฏิบัติบูชาเลย ดูใจของตนเอง ไม่ให้คิดปุงฟุ้งไปทางอื่นถ้าคิดจิตใจออกไปทางอื่นมากๆแต่บางองค์เนี่ยเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่เคย ภาวนา ปล่อยจิตปล่อยใจไปว่า <coughs> ขาดทุนพ้น ย่อยยับผลปีไปหมดเลย เผลอๆทั้งภพทั้งชาติ เข้ามาบวชแล้วทั้งที่จะมาภาวนาทำจิตใจให้สงบ จิตใจให้สงบอย่างที่พระพุทธเจ้าพาดำเนิน ต้นศาสดาต้นพระพุทธศาสนาท่านปฏิบัติอย่างไรที่โคลนต้นโพ แต่ถ้าเราทำมาเข้ามาบวชแล้ว ทำไมมาแย่งหลักแย่งยศ แย่ง อะไรต่อไม่อะไรออกไปข้างนอกมันไม่ใช่เรื่องของ แนวแถวของพุทธะ พุทธะเนี่ย ให้ปล่อยวาง ให้ดูใจ ให้ชำระใจ ให้เป็นพระอริยบุคคลพระโสดาสกทาคาอนาคาอรหันต์ อันนี้คือคำสอนของพุทธะนะ แต่บางกลุ่มบางหมู่บางคณะพอเข้ามาแล้วกันนะ แย่งลาภแย่งยศแย่งสรรเสริญเยินยอกัน ออกนอกลู่นอกทางเป็นว่ามีผู้เป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เออแต่เรามาพิจารณาเปรียบเทียบกับธรรมคำสอนของพุทธะแล้วนะแปลว่าออกนอกทางเนาะ เออออกนอกทางแต่ออกนอกทางตามแนวแถวของพุทธะนะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ แต่พูดทางนี้ทางนั้นหลวงพ่อไม่ได้กระแดะกระแหนนะ เออ พูดตามหลักเหตุผล คือพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างไร จุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีจุดประสงค์อย่างไร จากนั้นก็นำธรรมคำสอนของพุทธะนำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายใจของพวกเรา ให้พวกเราดูใจของพวกเราถ้าเราจงส่งใจออกไปข้างนอกแปลเราขาดทุน ถ้าว่าใจของเราเป็นสมาธิอยู่ตลอดนั่นแหละเราได้เราได้กำไร เพราะฉะนั้นให้พวกเราทบทวนดูนะแต่ละวันนะ เราขาดทุนหรือกำไรไม่ต้องถามใครหรอก ตัวเองนะรู้ กับตัวเองมากที่สุดนะคณะสัตยาญาติโยมพระเนรลูกหลานตอนนี้ไปรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต